ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเซนนี่แล้วนะคะ วันนี้ก็คือเห็นเสื้อที่อยู่ด้านหลังนี้เนอะทุกคนก็อาจจะแบบเฮ้ย มาทำอะไรนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเซนจะมารีวิวจะดาน นี่นะคะก็คือเป็นสเปรย์ฉีดผ้าเรียบค่ะทุกคน ซึ่งหลายๆคนอ่ะอาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือว่าหลายๆคนอ่ะก็เคยอาจจะได้ยินแล้วก็ได้ลองใช้ไปแล้วบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เซนอ่ะจะมารีวิวค่ะ เพราะว่าเซนอ่ะเป็นคนขี้เกียจรีดผ้ามากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเนี้ยเซนก็ได้มาจากกล่องสุ่มเพื่อนนั่นเองเนอะวันนี้เซนก็เลยอยากมารีวิวด้วยค่ะว่าแบบเฮ้ยเราควรซื้อตามดีไหมเผื่อใครไม่ชอบรีดผ้าหรือว่าแบบรีบมากแล้วแบบว่าไม่มีเวลารีดผ้านะคะ แล้วแบบผ้ายับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยใช้ตัวเนี้ยทดแทนแล้วอะจะ work ไหมนะคะเซนก็จะมารีวิวแล้วก็แบบบอกข้อดีข้อเสียของที่แบบว่าเซนอะได้ลองใช้แล้วจริงๆนะคะทุกคนอันนี้ก็คือไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ คือเซนจะให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือเซนอะใช้ไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็คือแบบครึ่งขวดแล้วเนอะก็เลยแบบว่ามารีวิวด้วยดีกว่าเผื่อใครๆแบบเฮ้ยสนใจแล้วเห็นว่ามันมีราคาแบบเซนคิดว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะสำหรับการที่จะแบบเฮ้ยมาตัวช่วยในการที่เราจะรีดผ้าอะไรประมาณนี้เนอะยังไงเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งแบบของเราในวันนี้ก็คือเสื้อตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน คือเป็นเสื้อที่แบบว่าเฮ้ยเซคิดว่ามันน่ารักมากแต่ว่าด้วยผ้าของมันอะ
คือเป็นผ้าที่ยับง่ายมากๆ
ซึ่งเซนอะเอาแบบว่าอันเนี้ยมาลองให้ดูเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นผ้าที่แบบว่ายับง่ายมากๆก็เลยอยากแบบเฮ้ยจะให้ดูเลยว่ารีวิวแบบสดๆเลยว่ามันอะจะสามารถเรียบได้ทันใจไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าแบบเซนไปโดนสักพักอะมันก็อาจจะยับใหม่นะอันนี้ก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับสเปรย์นะทุกคนก็คือขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าที่เซนเอามาในวันนี้เลยนะคะ เราก็จะต้องหมุนใช่ไหมคะเป็น on เป็น off อันนี้คือเซนก็แบบว่าเปิด on ไว้แล้วเนอะเราก็ทำการฉีดไปเลยทุกคนอย่างเช่นปกอันเนี้ยก็คือตัวมันยับมากเลยใช่ไหมคะเราก็ฉีดไปเลย นี่เซนก็ขอฉีดให้ดูแล้วกันเนอะครึ่งหนึ่งนะคะ คือเซนน่ะฉีดครึ่งนี้ไปเห็นป้าทุกคน คือไม่ได้จกตาใดๆเลยนะคะ นี่เซนก็ไปแบบว่าฉีดสเปรย์ทั้งชุดแล้วนะคะ ก็คือเซนอะบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนอะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแบบว่า feel ผ้าแบบไม่เรียบอยู่แล้วนะคะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนอะซึ่งเซนอะคิดว่ามันเรียบขึ้นมากมากๆแบบมากๆจริงๆนะทุกคนแบบไม่ได้อวยแต่ว่ามันดีจริงๆนะทุกคนถ้าสมมุติแบบว่ามันอาจจะเป็นชุดที่แบบว่าไม่ได้ยับขนาดนี้หรือว่าแบบเราไปออกงานหรือไปไหนแล้วแบบเฮ้ยเกิดนั่งแล้วแบบทับแล้วแบบเป็นรอยยับนิดนึงอะไรเงี้ยเซนน่าคิดว่าใช้เจ้าตัวเนี้ยแล้วมันจะ work มากกว่าที่จะมาแบบฉีดสเปรย์ทั้งตัวให้ดูแบบนี้เนอะอ่ะเซนก็จะมาบอกข้อดีก่อนละกันนะคะข้อดีก็คือเซนอะได้ลองใช้ไปแล้วใช่ไหมเซนน่าคิดว่ามันเรียบจริงๆแล้วข้อดีก็คือแบบว่ามันสามารถแบบว่าประหยัดเวลาได้ทุกคนเผื่อใครรีบไม่มีเวลาในการแบบมานั่งรีดผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือเนี่ยฉีดไปปุ๊บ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 มันก็แบบว่าเรียบแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเซนก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแบบมันมีกลิ่นหอมมากอะทุกคนคือมันเป็นเหมือนกลิ่นน่าจะแบบ feel ดอกไม้คือมันหอมมากๆจริงๆพอฉีดแล้วแบบมันทำให้เสื้อเราอะหอมไปด้วยนะคะคือกลิ่นมันติดดีมากๆเลยนะคะอันนี้ที่เซนอะได้ลองใช้แล้วเนอะต่อไปเซนก็จะมาบอกข้อเสียบ้างแล้วกันคือมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียที่ร้ายแรงมากนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเราควรคิดพิจารณาด้วยเนอะอะไรอย่างนี้เซนคิดว่าอันเนี้ยราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับการที่เราอะมีเตารีดอยู่แล้วแล้วก็มานั่งรีดผ้าเองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าโดยรวมแล้วอะถ้ามันแบบช่วยในยามฉุกเฉินได้อะเซนคิดว่ามันก็คุ้มนะคะคืออาจจะไม่ได้มาใช้ฉีดทุกวันแบบเซนทุกตัวแบบเซนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็โอเคก็คือแบบช่วยได้เยอะมากๆเลยเนอะแล้วข้อเสียอย่างหนึ่งอะคือเซนคิดว่ามันค่อนข้างเปลืองอะทุกคนคือเหมือนแบบเนี่ยเมื่อกี้ที่เซนอะฉีดเจ้าตัวนี้ไปใช่ปะคะก็คือมันแบบว่ามันลดไปเยอะมากๆคือเซนคิดว่าเขาอะออกแบบทำมาเพื่อให้มันแบบว่าใช้ในจุดเล็กๆแล้วก็แบบว่าไม่ได้ใช้บ่อยจริงๆเออเซนอะอยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันไม่สามารถฉีดได้กับผ้าทุกชนิดนะคะทุกคนคือเซนอะมีชุดผ้าแก้วใช่ไหมคะแล้วเหมือนฉีดไปอะมันไม่ซึมกับน้ำในสเปรย์เนี้ยทุกคนเหมือนมัน feel แบบฉีดไปปุ๊บมันก็ไม่ได้ทำให้เรียบนะคะก็คือแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ฉีดได้กับผ้าทุกชนิดก็แบบถ้าจะซื้อก็ต้องแบบระวังนิดนึงว่าแบบเอ้ยเราจะฉีดผ้าแบบปกติหรือว่าผ้ายังไงบ้างแบบมันจะเรียบหรือเปล่าหรือว่าไม่เรียบอะไรอย่างงี้คือเซนก็ทดลองมากับหลายตัวแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่สามารถแบบว่าใช้ได้กับทุกชุดนะคะทุกคนวันนี้เซนก็มารีวิวแบบว่าสเปรย์รีดผ้าประมาณนี้ละกันเนอะเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยซื้อดีไหมคุ้มไหมแบบว่าเราจะได้ประหยัดเวลาในการแบบรีดผ้าหรือว่าแบบรีดผ้าไม่เก่งหรือไม่ชอบรีดผ้าแบบเซนนะคะก็คือแบบว่ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าตัดสินใจได้เยอะเหมือนกันเนอะว่าแบบเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะคะยังไงเซนก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย